ช่วยเราด้วยครับเทพเจ้าข่อยเราโดนเผาไฟป่าทำร้ายเราโอ้ยประท้วงเทพเจ้ามาช่วยเราเลยฆ่าตัวตายดีกว่ามีทหารที่เป็นนักรบว่ะท่านผู้ชมเอาล่ะเราจะไปโจมตีพวกชนเผ่าหน้าโง่นั่นภูเขาไฟลาวา จงระเบิด เสียวันครับนี่นะครับนั่นคือเกมวิดีเกม เทพเจ้าข่อยในวีที่2นะครับแล้วก็บอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้ข้าได้กลับมาทวงบัลลังก์แล้วให้กับไอ้พวกนี้เดี๋ยวก่อนนะกลับมาอีกทีนึงทำไมพวกนี้มันมีพัฒนาการขั้นสูงจังเลยวะตอนแรกมันยังเป็นพวกไวกิ้งอยู่เลยนี่หว่าโอเคฉันจะวางแกไว้อยู่บนหลังคาละกันแล้วดูท่าแกสิ แกลงจากหลังคาไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยโอเคฉันจะวางแกลงเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมมีเจ้าชายด้วยนะครับนะแล้วก็พระราชาพระราชินีอยู่ไหนไอ้หมอผีพระราชินีอยู่ไหนฉันไม่รู้เหรอโดนทิ้งแม่งเอาล่ะเนื่องจากนะครับนะตอนนี้ไอ้พวกนี้นะครับได้วิวัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่งนะครับนะสำหรับเมืองบารอนเนสนะฮะก็แบ่งพื้นที่เป็น2ที่แล้วนะครับนะตรงนี้เป็น ชาวเมืองที่มีทะเลทรายนะฮะโอเคซึ่งแต่ก่อนตรงนี้เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะเป็นเมืองของไอ้พวกสีเขียวหรือเปล่านะครับที่โดนลูกกระบาดนะครับโคตรน่าสงสารเลยเอาล่ะเนื่องจากข้าเป็นเทพเจ้าข้าจะช่วยพวกแกข้าจะขยายพื้นที่ด้วยการใช้หลุมดำและจากนั้นก็ค่อยขยายพื้นที่ให้พวกเองแล้วกันเอาล่ะพวกแกย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อนนะหนีไปทะเลทรายนั่นก็ทะเลทรายแล้วก็มีแม่น้ำเอาไว้ตกปลานิดนึงโอเคแล้วก็ตามด้วยสัตว์มากมายแล้วก็ตามด้วยหินโอเคต้องมีหินด้วยนิดนึงแล้วก็แร่ธาตุอุดมสมบูรณ์เอานี่เอาไปขุดในอนาคตพวกเองจะได้ใช้ทองกันถึงแม้ตอนนี้พวกเองจะไม่เห็นความสำคัญของมันก็ตามพวกนี้น่าจะเป็นชาวแบบพวกเปอร์เซียนะครับนะเอาล่ะในตอนนี้เฮ้ยมาแล้วนะครับนะไอ้พวกนี้เริ่มสร้างเหมืองของตัวเองแล้วว่ะซึ่งตอนนี้นะครับประชาชนฝั่งบราเซียเนี่ยมันเริ่มแบบว่าคอตกนะครับสงสัยมันเบื่อกันนะฮะมันแบบมันไม่มีความสุขอ่ะอันนี้คือค่าความสุขนะครับท่านผู้ชมก็คือประชาชนก็คือแบบว่าเครียดกันนะฮะแล้วตอนนี้ชิบหายแล้วเอาเกิดอะไรขึ้นนะไฟป่าเหรอเฮ้ยชิบหายช่วยเราด้วยครับเทพเจ้าข่อยเราโดนเผาไฟป่าทำร้ายเราชิบหายโอเคประชากรหายไปครึ่งหนึ่งเราต้องช่วยด้วยเมฆฝนโอเคนี่โอเคดับไฟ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 โอ้โหเฮ้ยกลายเป็นยุคชนเผ่าเหมือนเดิมเลยอ่ะเมืองบารอนเนสนะครับที่อยู่ห่างไกลไม่โดนเผานะครับเนื่องจากตรงนี้เป็นทะเลทรายนะฮะอ้าวแล้วหมอนี่เป็นไรเนี่ยโอ้ยประท้วงเทพเจ้ามาช่วยเราเลยฆ่าตัวตายดีกว่าอ้าวจบการเป็นพระเจ้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ยส่วนฝั่งนี้นะครับรู้สึกว่ากำลังจะเจริญที่สุดแล้วนะครับเนื่องจากไม่โดนไฟเผากับเพื่อนนะฮะแล้วฝั่งพวกนี้รู้สึกว่าราชามันจะเป็นโจรสลัดว่ะท่านผู้ชมดูดิเป็น pirate ว่ะเป็นโจรสลัดนะครับนะแล้วตอนนี้อ้าวไฟมาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนต้องช่วยมันเดี๋ยวพระราชาตายขอบคุณครับพระราชา เฮ้ยไม่ใช่มึงก็ขอบคุณกูดิขอบคุณครับเทพเจ้าข่อยดีมากโอเคแล้วฝั่งนี้ล่ะนะครับฝั่งนี้ก็คือเริ่มใหม่หมดเลยก็คือยังไม่มีชื่อเมืองเลยนะฮะยังอยู่ในยุคหินอยู่เลยอะแล้วฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับท่านผู้ชมโอ้โหดูดิท่านผู้ชมโคตรสวยแล้วครับแล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมีทหารที่เป็นนักรบว่ะท่านผู้ชมมันถือดาบไปไหนวะน่ะอย่าบอกนะจะไปยึดชนเผ่าตรงนู้นนะครับนะคือยังไงอะมันเริ่มออกล่าแล้วนะครับท่านผู้ชมคราวนี้เริ่มเกิดสงครามจริงๆแล้วเริ่มตื่นเต้นแล้วนะครับเอาละตอนนี้พวกเราจะต้องออกไปหาล่าในนิคมเอาล่ะเราจะไปโจมตีพวกชนเผ่าหน้าโง่นั่นเฮ้ยก่อนๆมึงเคยเป็นมิตรกับเขานะเอ้ยเอาแล้วซี่กันแล้วเอ้ยไม่ใช่สู้กันแล้ว โอ้ตายไอ้พวกนี้เป็นแค่ชนเผ่านะครับนะไอ้พวกยุคหินก็สู้นะครับนะแต่สู้ไม่ค่อยเก่งใช้แต่หมัดนะครับกับขวานแต่ฝั่งนี้มีทั้งดาบมีทั้งโล่ตอนนี้เกิดสงครามกันนะครับนะฝั่งที่เจริญกว่านะครับพยายามที่จะล่าอาณานิคมแล้วก็ยึดอาณาเขตนะครับของแผ่นดินทั้งหมดนะครับแต่รู้สึกว่าฝั่งยุคหินนะครับนะพอจะสู้ได้อยู่แต่ก็เสียคนไปจำนวนมากซึ่งก็อ้าวเฮ้ยบารอนเนสนะครับยึดฝั่งนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยโอเคตอนนี้อายุหินนี่กลายเป็นเผ่าสีฟ้าแล้วนะครับแล้วก็ ไอตรงจุดไพเรตตรงนี้เป็นของตัวเองแล้วนะฮะเหลือแต่ฝั่งนี้ฝั่งสีเหลืองยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพิ่งสร้างบ้านเองเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมว่าผมต้องสร้างเผ่าไวกิ้งว่ะมันต้องมีเผ่าไวกิ้งบ้างดิโอเคหวังว่าพวกนายจะเติบโตนะหวังว่าแกจะอยู่รอดนะเพราะว่าไอ้พวกบารอนเนสมันจะไล่ล่านิคมพวกแกการเป็นพระเจ้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะเดี๋ยวตอนนี้ไอ้พวกบารอนเนสนะครับเราเริ่มขยายหมู่บ้านของตัวเองแล้วครับเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเอาล่ะมาดูนะครับว่า map ของเรานะครับก็ประมาณนี้เลยผมสร้างไว้นะครับสำหรับพวกไหนที่คิดว่าโลกเราของเรานะครับนะแบนถูกคิดถูกแล้วนะครับเพราะว่ามันแบนจริงๆนะฮะ แบนไปแบบว่าถ้าคุณเดินอยู่เนี่ยคุณสามารถตกโลกได้เลยอ่ะคุณสามารถทดสอบได้ด้วยทฤษฎีนี้นะครับดูนี่นะนี่วิ่งไประวังตก map นะตก map นี่ว้ายตกไปเลยนะครับตกโลกเนี่ยที่มาของคำว่าตกโลกเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับนะผมคิดว่าเมื่อไหร่ที่ พวกนี้นะครับไม่มีความสุขเนี่ยมันจะไปหาศัตรูเว้ยเพื่อยึดครองอำนาจเว้ยท่านผู้ชมอันเนี้ยถ้าค่าตรงเนี้ยมันตกนะแบบว่าประชาชนไม่มีความสุขแล้วแบบว่ามันจะไปสร้างสงครามเว้ยท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้นะครับมันยังเป็นค่าปกติอยู่นะครับไอ้กษัตริย์นี่เนี่ยไอ้กษัตริย์โจรสลัดเนี่ยมันยังปกติอยู่นะฮะเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับผมคิดว่าผมจะรอทำให้มันเกิดสงครามนะครับนะดูไอ้พวกนี้นะครับนะจะเกิดการแตกหักนะครับก็คือประชาชนแม่งเครียดแล้วจากนั้นมันก็จะเริ่มออกรบนะครับดูนะครับนะดูนะดูนะเริ่มถ้าประชาชนเริ่มเครียดนะครับมันจะเริ่มทำสงครามนะครับไอ้กษัตริย์นี่มันจะอยู่ไม่เป็นสุขเว้ยท่านผู้ชมแต่ฝั่งนี้นะครับนะค่อนข้างมีความสุขอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นทางอำนาจนะครับทรัพย์สินเงินทองหรือว่าพวกแร่ทรัพย์หรือว่าพวกอาหารนะครับทุกอย่างมั่นคงหมดแต่ฝั่งนี้นะครับนะเริ่มเครียดแล้วแต่ประชาชนเยอะสุดๆแล้วก็ทหารเยอะด้วยแล้วสักพักดูนะมันจะออกรบเอาล่ะแล้วต่อมาเรามาดู เมืองอะไรนะมันชื่ออะไรอันลอสอันออสโอเคซึ่งเมืองนี้นะครับเป็นเผ่าไวกิ้งนะครับแล้วก็อ้าวชิบหายติดเชื้อโรคผีบ้านะครับโอเคติดเชื้อโรคซอมบี้เราจะต้องกำจัดไอ้พวกนี้เทพเจ้าเอายารักษาให้เอาแล้วก็ฉันจะสนับสนุนพวกแกที่สุดเลยเพราะว่าพวกแก เป็นชนเผ่าที่ฉันสร้างมากับมืออ่ะแล้วต่อมาผมก็จะขยายพื้นที่นะครับให้กว้างขึ้นเพื่อจะให้พวกไวกิ้งนะครับนะได้มีโอกาสที่จะขยายแผ่นดินนะครับเพราะว่าฝั่งบารอนเนสนี่คือมันเหิมเกิมแล้วมันก็ใหญ่มากด้วยดูดิดูมันขยายอาณานิคมดิเอาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้พวกบารอนเนสนะครับได้ผลิตพวกสปาร์ตันดู นะครับทหารสปาร์ตันเลยนะครับโดนไฟเผาด้วย ทำไมโดนไฟเผาวะส่วนพระราชานะครับอยู่ในเมืองที่เป็นพวกโจรสลัดนะครับดูดิโคตรเยอะเลยกำลังเตรียมทหารนะครับเพื่อมายึดเมืองนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันพวกซีฟังนะฮะโอเคเอาล่ะผมจะแต่งตั้งพระราชาในเมืองนี้ก่อนนี่ ให้เป็นเมืองชื่อว่า โน ฟังกา กวาดไม่ออก ทำไมมันอ่านยากจังเลยวะโอเคตอนนี้ชิปหายแล้วท่านผู้ชมมาแล้วส่งโจรสลัดมาแล้วครับเพื่อยึดครองไม่รู้เหมือนกัน จะไปยึดครองไงวะเอาแล้วฝั่งนี้นะครับก็มีสปาร์ตันเหมือนกันเผ่าอะไรวะ โนฟังกาเฮ้ยกวาดไม่ออกโอเคเอาล่ะแต่ไม่รู้แหละตอนนี้ทั้งสองเผ่าได้เจอกันแล้วแล้วจะได้ออกรบกันอ้าวแต่ประชาชนเหนื่อยก่อนนะครับทหารเหนื่อย ไม่ได้ออกรบส่วนพวกนี้นะครับโอ้โหไปเลยพวกเราเพื่อถามพวกเรามีความสุขเดี๋ยวก่อน อ้าวโดนยึดได้ไงวะโดนยึดไปแล้วยังไม่ได้สู้กันเลยหรือว่าเมืองนี้นะครับนะคิดว่าตัวเองแบบเล็กเกินไปหรือเปล่าไม่พร้อมที่จะขยายแผ่นดินหรือเปล่านะครับนะเป็นไปได้ไหมนะครับตอนนี้เหลือแต่เมืองไวกิ้งนะครับที่ขยายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมจะให้ตำแหน่งพระราชามันนะครับสักคนโอเคเพื่อตั้งเมืองใหม่เป็น โอ้ยอ่านชื่อยากเว้ยแล้วท่านผู้ชมต่อมาผมเร่งเวลานะครับนะสำหรับเผ่า บัวดาวนะครับนะบัวดาวสักอย่างแล้ววะโอเคซึ่งเผ่านี้ก็เป็นเผ่าไวกิ้งนะครับก็เห็นได้ชัดว่าตอนนี้ประเทศนี้เป็นประเทศแล้วนะครับนะซึ่งแบ่งเห็นได้ชัดว่าตรงนี้เป็นฝั่งหิมะตรงนู้นเป็นฝั่งทะเลทรายปนอะไรก็ไม่รู้ซึ่งโดนพวกบารอนเนสนะครับยึดครองหมดเลยเอาล่ะต่อมาผมจะให้ความสุขให้กับประชาชนของพวกมันนะครับมาพวกมันไม่มีความสุขเอาซะเลยเอาโอเคไม่ต้องทำละสงครามจงมีความสุขจากเทพเจ้าข่อยซะโหดูดิมันขุดแร่กันเพียบเลยนะครับเมืองนี้เดี๋ยวสักพักมันจะไปตีเมืองนี้แน่ๆเลยว่ะเอาล่ะท่านผู้ชมแล้วต่อมานะครับผมจะลงโทษเมืองนี้นะครับเนื่องจากมันชอบไปบุกเมืองอื่นนะฮะผมจะใช้อำนาจเทพเจ้าของผมพวกแกดูถูกฉันเกินไปแล้วฉันจะทำให้ที่นี่เกิดภูเขาไฟลาวา จงระเบิดตู นี่คือโทษของไอ้ UFO ท่านผู้ชม UFO นะครับมันไล่ดูดคนไปจับไปทดลองมาท่านผู้ชมดูมึงบัดดี้ดีมึงคิดว่ามึงเจ๋งกว่ากูเหรอฮะ UFO กูเป็นเทพเจ้าข่อยด้วยดู เมืองนี้ฉันเป็นคนทำเองดูไฟเผาตายหมดเลยดูนะครับเรียบร้อยเมืองบารอนเนสนะครับโดนยึดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะตอนนี้ทั้งสองเมืองนะครับที่เป็นรองอยู่ไม่มีพระราชานะครับนะกลับไปเป็นยุคหินนะครับไม่มีการปกครองดูดิโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าข้าเจ้า UFO นี่มาดูพวกแกจัดการมัน UFO อ่ะอ้าว
She was a fairy.
ไปไหนวะเนี่ยเอารับหลังจากไม่มีเมืองบารอนเนสนะครับบารอนเนสก็คือตอนนี้ไม่มีอำนาจแล้วนะครับตอนนี้ก็ ทิ้งพวกชนเผ่าไว้นะครับจากตอนแรกเป็นเมืองรองดูดิซึ่งพวกแกจะโดนลงโทษอย่างนี้พายุทอร์นาโด ดูดิพวกเราวิ่งหนีแล้วพายุทอร์นาโดแต่พวกนั้นทำไมมันวิ่งเข้ามาหาทอร์นาโด <laughs> ปิวเลย แล้วต่อมาผมก็จะแต่งตั้งตรงนี้นะครับเป็นเมืองใหม่นะครับนะโอเคแล้วก็เมืองนี้แต่งตั้งด้วยนะครับเป็นซีดอนะฮะซึ่งเอาไปเอามานะครับเมืองที่เป็นที่รักของผมนะครับตอนนี้มันเจริญมากๆและเจริญอยู่คนเดียวด้วยประเด็นแต่ท่านผู้ชมครับข้อเสียของเมืองนี้นะครับที่ไม่เจริญสักทีเดียวคือมันหาเนื้อไม่ค่อยเก่งนะครับมันยืนอยู่ซื่อๆนะครับนะมันเป็นพวกขี้เกียจไวกิ้งอ่ะมันต้องการเนื้ออีกประมาณ90นะครับเพื่อที่จะพัฒนาไป evolution อีกระดับหนึ่งแต่พวกมันไม่หาเนื้อเลยเนื้อตรงนั้นมีต้องเยอะอุตส่าห์สร้างให้แม่งไม่สร้างเสร็จไอ้พวกซีดอหมดแล้วดูดิจากตอนแรกมันเป็นพวกชนเผ่าโง่ๆนะเว้ยท่านผู้ชมมันมีพัฒนาการเร็วมากอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะไอ้พวก ชนเผ่าคูเทรียนะครับนะซึ่งก็ มันได้พายเรือนะครับมายังจุดที่เคยเกิดภูเขาไฟนะฮะโอเคมันได้มาตั้งถิ่นฐานตรงนี้ใหม่นะครับเนื่องจากตรงนี้เป็นทำเลทองที่ดีนะครับได้มาสร้างจุดใหม่เลยตรงนี้นะครับซึ่งก็ปล่อยเด็ก2คนนะครับนะมันคิดอะไรอยู่วะนี่ท่านผู้ชมดูดิมันพายเรือมาเลยอะโอเคแล้วชนเผ่านี้เป็นไงบ้างไวกิ้งของผมหาเนื้อได้แค่20เองเนี่ยนะถามจริงตะกี้กูผ่านไปตั้งนานแล้วตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับจะเป็นเมืองครูเทียนะฮะเพราะว่าแม่งสร้างเรืองได้ด้วยผมว่าแถวนี้มันอุดมสมบูรณ์มากกว่าว่ะนะครับมันได้เปรียบนะครับมันหาเนื้อได้ง่ายมากส่วนฝั่งนี้มันหาเนื้อได้ยากนะครับเพราะว่าต้องไปล่าหมีและหมีก็น้อยซะด้วย โอ้ท่านผู้ชม เมืองซีดอกูไปแล้ว <laughs> ตอนนั้นต่อตากูพระเจ้าตัวไหนแม่งแกล้งกูวะเนี่ยเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมว่าผมต้องช่วยไอ้เมืองไวกิ้งนี้แล้วว่ะทรัพยากรมันค่อนข้างห่วยแตกนะครับผมจะให้สัตว์มันเลยนี่เอานี่โอเคตอนนี้นะครับเมืองคูเทียนะครับนะเริ่มขยายโอ้โหไปเยอะเลยนะครับกล้ามากที่มาสร้างใกล้ๆกับภูเขาไฟคิดได้ไงวะเนี่ยโอเคท่านผู้ชมแล้วต่อมาผมสงสารมันว่ะไอ้เมืองเนี้ยผมเอาพายุใส่บันไงรอบที่แล้วอ่ะกูเอามาตั้งแล้วเด้ออย่าโกรธกันเด้อนะครับรู้สึกมันจะไปตั้งเมืองหลวงตรงนู้นใหม่ด้วยนะมันกลัวเทพเจ้าข่อยเอาแล้วต่อมาเมืองคูเทียของเรานะครับก็อัปเกรดเป็นยุคโลหะแล้วนะครับนะโอเคเฮ้ยหมั่นไส้เมืองดีว่ะเอาแล้วตอนนี้นะครับเมืองคูเทียนะครับเตรียมทหารนะครับพร้อมที่จะไปรบแล้วชิปหายแล้วฝั่งไวกิ้งมีทหารบ้างไหมเนี่ยไม่มีเลยแล้วเข้าตอนนี้ไอ้พวกคูเทียมันเตรียมกำลังพลแล้วมันพร้อมที่จะรบแล้วเดี๋ยวกูตัดกำลังคนนึงให้ บีบแม่ง โคตรชั่วเลยกูดูฝั่งนู้นสิท่านผู้ชมดูมันสร้างปราสาทแล้วนะครับมันอยู่ในยุคแบบยุคนักรบแล้วอะดูหูมันเอาทหารออกมาแล้วนะครับนะชิบหายแล้วมันลาดตระเวนแล้วมันจะไปยึดเผ่าสักเผ่าหนึ่งนะครับนะที่มาสร้างตัวกันเองนะครับดูพวกมันกำลังมีความสุขเลยพวกเราสร้างประชาคมกันเองเนาะความทุกข์กำลังจะมาหามึงแล้วตอนนี้โอ้บัตตี้พวกเราบอนัวของเราเป็นไงบ้างโอเคอัปเกรดขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ยังไม่มีทหารเลยแล้วฝั่งนี้มันยึดเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับนะคูเทียโอ้โหท่านผู้ชมจะได้เห็นวิวัฒนาการของพวกมนุษย์นะครับนะมันยึดกันไปยึดกันมาแย่งแบ่งเขตโอ้โหแบบวุ่นวายจากตอนแรกเป็นบาลอนสเนสกลายเป็นคูเทียโดนอุกกาบาตซีดอโอ้โหแม่งแบบเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดและดูความหน้ามึนของไอ้คูเทียนะครับดูมันมาสร้างบ้านในประเทศคนอื่นน่ะดูมันดิเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกูช่วยนี่ทุบแม่งทิ้งเลยเอาละครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้นะครับนะคูเทียก็เจริญสุดๆนะครับเว้นแต่มันจะเจอกับหายนะอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกมันถดถอยนะครับนะแต่คงอีกนานแหละเพราะว่าตอนนี้มันมีทั้งเรือมันมีทั้งแบบปราสาทนะครับพระราชวังของมันเองแล้วก็ขยายอาณาเขตไปได้ไกลมากนะฮะแล้วมันก็เริ่มกินพื้นที่สำหรับพวกชาวไวกิ้งบัวดอแล้วนะครับนะอ่ะท่านผู้ชมแต่ไม่ว่ายังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน EP ที่3นะครับว่าเมืองคูเทียจะเป็นยังไงในอนาคตแล้วมันจะเติบโตไปได้ไกลขนาดไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในยุคแบบว่า โลหะยุคอัศวินแล้วนะฮะแล้วก็เมืองโบเดานะครับไม่รู้เรียกชื่อยังไงซึ่งก็ตอนนี้ก็พวกมันกำลังจะโดนกินอาณาเขตแล้วก็มึงจะสร้างอะไรนักหนาว่าไอ้พวกคูเทียเนี่ย โอเคเดี๋ยวค่อยมาติดต่อกันในติดต่ออะไรล่ะค่อยมาติดตามกันใน EP ที่3แล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย